Mind&Nat
วันนี้ได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างปิดเทอมทั้งทีก็ต้องมาแคมปิ้งสิ นี่ชัยก็มาแคมปิ้งกับบันนี่แหละ เดี๋ยวสิเราตั้งแคมป์กันเต็นท์สองหลังพร้อมกับไก่สองตัว นี่เราได้กินไก่เป็นอาหารเช้า ส่วนบันนี่น่ะกำลังไปหาปลามาทำเพิ่ม ชัยก็กำลังรับหน้าที่ปิ้งไก่อยู่ดีนะ shygal น่ะตอนเรียนไปเข้าค่ายลูกเสือมาแล้วได้ฝึกปิ้งไก่ก็เลยเอามาออกแคมป์แบบนี้ได้ <laughs> ดูสิไก่สุกหรือยัง นี่เป็นไก่ที่ซื้อมาจากร้านลุงเลยนะ แต่ว่าซื้อมาแบบตอนยังไม่ได้ปิ้งน่ะ เอ๊ะ น่าจะใกล้ได้แล้วแหละ อืม กลิ่นหอมหวนชวนกิน โอ้ยดูสิ ควันจากไก่กำลังลอยขโมงโฉงเฉงเลย หอมมาก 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 นี่ถ้าบันนี่เดินกลับมาช้ากว่านี้นะ ชัยก็กินหมดแล้วแหละ เอ๊ะว่าแต่นี่บันนี่ก็ไปนานแล้วนะ เมื่อไหร่จะกลับมาน่ะ หรือว่าไปนานขนาดนี้อย่าบอกนะ กลางป่ากลางเขาแบบนี้ด้วย บันนี่จะโดนเสือเอาไปกินไหมเนี่ย โอ้ตายแล้วตายแล้ว เออชัยก็อาจจะคิดมากไป เราต้องมีสติ เข้าป่าแบบนี้ต้องมีสติ สติมาปัญญาเกิดสนิทเตลิดจะเกิดปัญหา เห็นเขาว่างี้น่ะ อังั้นชัยก็รออีกสักพัก ถ้าไก่สุกแล้วบันนี่ยังไม่มาต้องออกตามหาแล้วแหละ หอมน่ะ เห็นแล้วหิวเลย
โย่และนี่คือเสียงของบันนี่แข็งแรงเหมือนกับเราเอาเหล็กเคาะก๊อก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  ตอนนี้บันนี่กำลังหาปลาอยู่วับ ตายแล้ว ปลาปลาอยู่ไหนปลาอยู่ไหนปลาต้องอยู่ในนี้แน่นอนบันนี่เชื่ออย่างนั้นน่ะ โอ้มีปลาเท้าปลาเท้า ปลาเท้าไปไหนล่ะ โอ้นี่ไง ตายแล้ว ปลาดิ้นปลาดิ้นโอ้ตาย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 โอ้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 ปลาดิ้นโอ้โอ้ตายตายตายนี่ยกยกโอ้ชายฝั่ง shygal ต้องรอบันนี่แล้วแน่เลย อ่ะอ่ะอ่ะชิวโอ้ให้ตายเถอะใครนินทาตอนนี้เนี่ย กำลังหาปลาอยู่นะเนี่ยโอ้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 รอก่อนนะ shygal
ว้าว ไก่สุกแล้วจัดจานเรียบร้อย เหมือนจากร้านลุงเลยไหมล่ะทุกคน นี่ดีนะชัยก็ไปกินร้านลุงบ่อยนะเลยจัดจานได้เหมือนลุงเป๊ะโชกกระเดะเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเอ๊ะนี่ไก่สุกแล้วจัดจานก็เสร็จแล้วพร้อมกินแล้วส่วนบันนี่ยังไม่กลับมา เอะ อันนี้ shygal ก็แต่งโต๊ะอาหารของ shygal ด้วยหน้าพี่โต เรียบร้อยแล้วทุกอย่างพร้อมหมดแล้วแต่บันนี่อยู่ไหนเนี่ยถึงเวลาที่ shygal จะต้องออกตามหาแล้ว โอ้ยนานขนาดนี้ ไม่จมน้ำก็โดนเสือเอาไปกินหรือว่าสิงโตเอาไปกินหรือว่าโดนตัวอะไรเอาไปกิน รอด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 โอเคโอเค เอ อยู่ไหนนะบันนี่เดินตามทางคิดว่าทางนี้คงน่าจะไปแหล่งน้ำไปลำธารแหละ เอ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องทางนี้แหละ อ๋อนี่ไงถึงธารน้ำแล้ว เออเราอยู่ธารเดียวกันหรือเปล่าอันนี้เป็นน้ำตก ต้องเดินไปตามธารน้ำคงจะเจอบันนี่ จุ๊บจุ๊บว่ายน้ำจอมแจมจอมแจมโอ้ดีนะฉันก็ว่ายน้ำเป็นอยู่บ้างจุ๊บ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 โอ้โอ้บันนี่เธอได้ยินฉันไหมเธอได้ยินส่งเสียงหน่อยโอ้
โอ้เสียงแว่วแวว
ฉันก็เห็นปลา โว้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 
โอ้จมโอ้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 เจาะเจาะโอ้โจโจโจ
รีบไปรีบไปอย่าไว้ รีบไปอย่าไว้ โอ้
ดิ้นดิ้นหนักมาก
นั่นบันนี่เองเหรอเนี่ย
จับได้แล้วจับได้แล้วอ้าว
โอ้ เธอกำลังจับปลาอยู่เลย
ปลาดิ้นใหญ่เลยใช้ก็ดูสิโอ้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 
โอ้ได้ปลาตัวใหญ่มากโอ้โอ้ปลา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 ป้ลาโอ้
โอ ปลามัน ปลามันพาฉันกระเด็นกระดอน
โอ้โหปลาพาเธอไปขั้นไกลขนาดนั้นเออว่าแต่เธอไม่ต้องย้อนกลับหรอกไปต่อเลยเพราะว่า
ใช้ก็ใช้ก็ ไปต่อเลยโอเคโอเคโอเค
ธารน้ำนี้มันต่อกับแคมปิ้งเรา
อ๋อโอเคเลย shygal ถ้าได้
เอ แต่
ปิ้งปลาตัวนี้ก็น่าจะอิ่มนะ
ใช่ใช่ใช่ เอะแต่ฉันรู้สึกว่าเราเดินมาไกลเกินกว่าที่จะขึ้นไปตำแหน่งแคมปิ้งแล้วนะอ๋อยังยังยังตรงนี้แหละตรงน้ำตกตรงนี้ขึ้นไปเลย
โอ้มีฐานทัพลับด้วยแฮะตรงนี้
ใช่นะสิ
ให้ตายแต่แคมปิ้งเราอยู่ตรงไหนเนี่ย shygal
มันต้องลอดขอนไม้ไปด้วยนะถ้าลอดขอนไม้ไปอีกนิดนึงก็จะถึงแล้วโอ้นี่เลยใช่มันต้องใช่
โอ้ถึงแล้วเย่แล้ว shygal เธอไม่ก่อไฟเหรอ
โอ้ยก่อจนไก่สุกแล้วเนี่ยเธอเห็นไก่ในจานหรือเปล่า
นี่ปิ้งปลาด้วยเลยถ้างั้น ฉันว่าเราก็เริ่มทานอาหารเลยดีกว่าก่อนที่มันจะมืดไปมากกว่านี้นะ
โอเคเลยนี่ไก่ฉันจัดจานเรียบร้อยแล้วเอาบันนี่เธอไม่รอปลาสุกสักหน่อยเหรอ
ยำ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  ลองเช็คดูก่อนสิ shygal เธอไม่รู้อะไรเลยนี่ยำยำยำ
ฮ่าฮ่านี่บันนี่ฉันมีอะไรจะบอก
ยำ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 
พี่โตจะตามเราไปทุกที่แหละเราจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป
ไม่เอาเอาจิ้งจอกดีกว่า
<laughs> อาจจะทิ้งจอกก็ได้
ยำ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 ฉันว่าปลาน่าจะได้แล้วนะ shygal กลิ่นหอมหอมรันจวนมากเลย
ฉันว่า ใช่ดูสิควันขึ้นขโมงเลยเหมือนตอนฉันปิ้งไก่น่ะ อืมวันนี้อืม เธอเธอได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าน่ะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย shygal ทำเสียงอะไรหรือเปล่า
อืม เอ๊บันนี่
อะไรมากุ๊กมากุ๊กมากิ๊กอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิฉันว่านะ เอ๊ะมันต้องมีตัวอะไรได้กลิ่นปลาอันอันแสนอร่อยแล้วต้องอยากกินแน่ๆโอ้โอ้
อะไรกุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊ก
เออเสียงอะไร
กุ๊กกระดิกกุ๊กกระดูก อะไร ว้าวเมื่อกี้มีประกายอะไรสักอย่างแลบผ่านหน้าฉันไปเลยนะ
เอ๊ะ
shygal เข้าเต็นท์ดีกว่า
เอ๊ะ ฉันก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยแปลกๆมันต้องมีอะไรแน่ๆมันต้องมีอะไรแน่ๆ
shygal เธอไม่เข้าเต็นท์เหรอ
เอ๊ะก็ก็ว่าจะเข้าอยู่
ฮัลโหล
น่ะ เอ๊ะ
ฉันรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยแล้วนะ
เออเยอะเออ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 
เพราะมันเริ่มแปลกๆแล้วนะ
เออ
ว้ายนี่มันตัวอะไรเนี่ย
โอ้ไม่
ว้าวหนีแล้วชายเกิล
อะไรเนี่ยโอ้ stun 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 stun
ว้าวหนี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 มันตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยโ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 ย โอ้บันนี่บันนี่ลอดกิ่งไม้มาลอดกิ่งไม้มามันน่าจะพังไม่ได้
ว้าว
เฮ้ยมันติดกิ่งไม้แล้วเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ตายแล้วมันคือตัวอะไรอะ shygal ดูสิ
เฮ้ยมันยา
ว้าย
ย
ไหนเธอบอกมันติดกิ่งไม้ไง
บางทีมันก็ดูติดกิ่งไม้นะ
เออ shygal ฉันว่ามันต้องเกิดอะไรที่ผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลย
เออฉันว่าน่าจะเป็นเพราะพวกเราเป็นเลือดกรุ๊ปบีนะ
ไม่น่าจะเกี่ยวกัน shygal ตอนเราเข้าป่ามาเมื่อตะกี้เนี่ยเราได้บอกเจ้าที่เจ้าทางไหม
อ่ะเหรอ ไม่นะ
แล้วทำไมเธอถึงไม่บอก
แล้วทำไมต้องบอกด้วยเล่า
ก็ไม่ได้ไง shygal เจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขานี่คือผู้พิทักษ์ปกปักรักษาป่าไม้สัตว์ประสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในธรรมชาติ เราก็ต้องพูดต้องกล่าวต้องบอกต้องกล่าวว่าเราจะมานอนนะเราจะมาใช้ทรัพยากรเราจะมาหาปลาเราจะมาปิ้งย่างเราจะมาเผาฟืนเผาไฟเพื่อให้เขาได้รับรู้รับทราบเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
มันคือจิตวิญญาณแห่งผืนป่าเธอไม่เข้าใจหรอก
เออฉัน
ฉันเป็นกระต่ายฉันเข้าใจนะแต่ฉันก็ไม่ได้ทำ
อ๋อจริงด้วยเธอเป็นกระต่ายป่านี่นา
เริ่มกระโดดแบบป่าจะได้ไม่ต้องโดนผีหลอก
เอ้างั้นไปไหว้เลยฉันมีไก่อยู่นี่นี่ฉันย่างเผื่อไว้
โอ้เจ้าป่าเจ้าเขาจงรับมอบแม่สาวผู้นี้ สู่อ้อมอกอ้อมกอดของผืนป่าด้วยเถิด
เออเดี๋ยวบันนี้เธอเอาฉันไม่ไปบูชายัญเหรอ
<laughs> ขอโทษแจ็คเอาไก่ก็ได้
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยว่าแต่บันนี่เขาจะไปหรือยังน่ะนั่นเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาประจำป่านี้เหรอ
น่าจะใช่นะแจ็คว่าแต่เราเดินไปวงกลมนะเนี่ย
เอะเรากลับมาที่เดิมนะ ชึบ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 
shygal ตามมาตามมาติดติด
ตามติดอยู่ตามติดชีวิตบันนี่
ปึ๊บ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 หลังจากนั้นเราก็
เออเออ โอ้นี่ไงเรามาโผล่หลังแคมป์
ดีมาก shygal แล้วเราก็จะเอาไก่หรือเอาปลาดีปลาตัวใหญ่ไม่ให้ดีกว่าให้ไก่ละกัน
ถ้าจะเป็นไก่ที่ฉันกินเหลือไว้มันจะดีเหรอ
ให้ปลาเลยก็ได้ให้ตายเถอะอุตส่าห์ไปหามาแล้วทำไมเขาไม่หาเองล่ะ
อ้าวก็เธอบอกว่าเราต้องเซ่นไหว้เขานี่นะ
แล้วทำไมเขาถึงไม่ไปหาเองในเมื่ออยู่ในป่านะ
เออนั่นน่ะสิเขาอาจจะขี้เกียจหาน่ะ
งั้นเราต้องไปบูชาเขาเขาจะได้ไม่ต้องมาทำร้ายร่างกายเราอีกต่อไปโอ้เจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางไม้ที่ปกปักรักษาผืนป่าแห่งนี้จงรับปลาตัวชิ้นใหญ่ตัวนี้ไปด้วยเถิด โอ้มันคือกุยมันคือกุยมันคือกุยรับไปด้วยรับไปด้วยเพียงสิเพียง
เพีย ง เพียง
เพียงสิ
อะเพียง
ก็เพียงสิ
อะเพียงกินสิ
เซ็ตดี
อ๋อ
เพียง
ฮะ
โอ้หายไปแล้วเอาปลาไปด้วยสิ โอ้ดีมาก
โอ้ ไปหมดเลย
ดีเลยในที่สุดเราก็เซ่นไหว้เป็นที่เรียบร้อยต่อไปเราก็จะข้างตั้งแคมป์แบบสุขสบายไม่ต้องเป็นห่วง
แต่ว่าตอนนี้เราเหลือไก่แค่ตัวเดียว
งั้นเราก็แย่งกันกินเถอะแบ่งกันดีกว่า
เอาแบ่งกันดีกว่า
ยำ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 
ยำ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 
ฉันว่าวันนี้ไม่น่านอนและตรงนี้มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเราออกไปนอนในเมืองกันดีกว่า shygal
ก็ดีนะแต่ว่าก่อนอื่น
เธอได้เอาถุงขยะมาไหมฉันไม่ได้เอามานะ
อ่า ฉันก็ไม่ได้เอามางั้นก็หิ้วกลับไป
งั้นก็ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
อ๋อไม่ได้บันนี่เธอมาเก็บก่อนกลับมาด่วน โอ้บันนี่ถ้าเธอทิ้งไว้แบบนี้เราอ่ะ
ว้า
เจ้าป่าเจ้าเขามาคือ
shygal ฉันว่าเราควรไปเก็บ ขยะนะไม่ควรทิ้งในป่า
ต้องที่สุดนี่ไงฉันเตือนเธอแล้ว